ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านพีลา โรงเรียนบ้านพีลาปัจจุบันตั้งอยู่ที่บ้านพีลาหมู่ที่สาม ตำบลขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันมีเด็กน้อยอยู่สิบเก้าคน เป็นผู้ชายเก้าคน แล้วก็เป็นผู้หญิงสิบคน มีข้าราชการครูสองคน สามคนกับ ผอ. มีครูอัตราจ้างอีกคนหนึ่ง นักการภารโรงผู้หนึ่ง แล้วก็ครูธุรการ ไผไผก็ว่าเราเป็นโรงเรียนน้อยน้อย จอบท่าแต่สิยุบ ก็แม่นแหล้ว เพิ่นบ่เคยเข้ามาเบิ่งมาแยงความเป็นอยู่ของโรงเรียนเราจักเทื่อแหม แล้วก็บ่เคยเห็นบรรยากาศภายในโรงเรียนว่ามันเป็นแบบใด เห็นว่าเป็นโรงเรียนน้อยน้อยก็จัดการเรียนการสอนคือบ้านคือเมืองเขานั่นล่ะ โรงเรียนบ้านพีลาจัดการเรียนการสอนแบบทางไกลผ่านดาวเทียมจากวังไกลกังวล และก็จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้เด็กน้อยได้เกิดทักษะในหลายหลายด้าน เฮ็ดเป็น เฮ็ดได้ เพื่อเอาไปใช้ประกอบชีวิตของเขาในอนาคต ประมาณว่า ผอ. อยากให้เด็กน้อยมีความรู้หยังก็ไปสรรหาวิทยากรมาสอน หรือบางเทื่อเลาก็สอนเองนั่นล่ะ เพราะว่าอยากให้เด็กน้อยได้มีโอกาสเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยบ่ลืมที่สิสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็การมีจิตสาธารณะลงไปให้เขานำ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถปลูกฝังเขาได้แล้ว มันสิติดตัวเขาไปจนว่าใหญ่ เฮ็ดให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นคนเก่งซื่อซื่อบ่เอาเดะ ต้องเป็นคนดีนำ อยู่นี่เน้นดี ดีแล้วจั่งเก่ง เก่งแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคม อยู่ในชุมชน อยู่ในประเทศได้อย่างมีความสุขนำ โรงเรียนบ้านพีลาเป็นโรงเรียนน้อยน้อยที่รู้สึกว่าอบอุ่น อยู่กันแบบครอบครัว แล้วก็มีจุดเด่นคือมีชุมชนที่เข้มแข็ง เพิ่นให้การช่วยเหลือทรัพยากรให้กับทางโรงเรียนและเด็กน้อยในทุกทุกด้าน บ่ว่าสิเป็นการจัดกิจกรรมต่างต่างภายในชุมชนหรือในโรงเรียนเอง เพิ่นก็สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นการเงินหรืออาหารการกินต่างต่าง นำมาฝากมาเลี้ยงเด็กน้อยให้ได้กินอยู่อย่างเต็มที่อยู่เสมอเสมอ รวมไปถึงการของบประมาณในการปรับปรุงโรงเรียน ชุมชนเพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือความร่วมมืออยู่เสมอเสมอ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งสิปรับปรุงโรงอาหารไป บ่มักเลย คำว่าเหลื่อมล้ำ ก็จักว่าสิเหลื่อมล้ำหม้องใดดอก คันว่าสมุดหนังสือ เสื้อผ้า เงินทุน ปัจจัยยากจน ก็ได้คือหมู่อยู่ อย่าเว้าถึงเรื่องอาหารการกินของโรงเรียนตุข้อย เลิศบ่เลิศก็กินดีบ่มีอด แถมอาหารเหลือ อาหารเต็มถาด กินบ่หวาดบ่ไหว กินอิ่มท้องแล้ว สมองสิได้แล่น ความจำสิได้ดี เรียนหนังสือก็สิได้เข้าใจ ก็จักว่าสิแม่นบ่ดอก บ่แม่นกินอิ่มแล้วสิง่วงนอนก็บ่จัก เนื้อย่างว่าติ กินดู๋หลายจนเปิด เด็กน้อยว่า ถือว่าเป็นข้อดีเดะนี่ ได้เปรียบ มีน้อย กินยามใดก็ได้ เบิ่งไปเบิ่งมาอยู่นี่ก็บ่ได้ถือว่าเป็นข้อด้อยอิหยังนะ ผอ. ล่ะติ เลาก็มักกินแต่ตำบักหุ่งนั่นล่ะ เนื้อย่างเลาบ่มักปานใดดอก อุปกรณ์การเรียนก็มีคนมามอบให้อยู่บ่ขาด ได้ครบซุคน ญ้อนว่ามีเด็กน้อยน้อย ใช้เบิดปีก็บ่เบิด คุณครูก็ให้ความสำคัญกับเด็กน้อยเยี่ยมบ้านซุผู้ซุคน มีทุนการศึกษาจากหม้องใดก็ไปหาค้นคว้ามาให้เด็กน้อย ครูสอนตัวต่อตัวคักกว่าติวเตอร์อีกแหม ได้โอกาสหม้องใดดอก ส่วนข้อย โอ้ ผอ. โรงเรียนบ้านพีลานั่นติ อย่าสะมาเอานิยามหยังหลายกับเลาเถาะ เลาเป็นคนอินดี้ บ่ค่อยคือบ้านคือเมืองเขา ว่างว่างหลังจากเลาบ่มีคาบสอน เลาก็ย่างเข้าป่า ไปหาแนวมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตามประสา มื้อมื้อหนึ่งเบิ่งนี่คือจั่งภารกิจเพิ่นหลายคัก คือจั่งมันแรงหลาย แต่จริงจริงก็บ่แม่นดอก เลาเครียด เลาขับเคลื่อนงานและความเมื่อยล้าโดยการจ่ม จ่มแล้วเลาก็จ่มไปชาตินั้นล่ะ จ่มแล้วเลาก็ไป แล้วเบิ่งพกยามาโรงเรียนว่าซั้น ปานว่าคนป่วยปี แต่ว่าเลาก็จัดกิจกรรมให้เด็กน้อยทุกทุกกิจกรรม บ่ได้ขาดตกบกพร่องคือจั่งโรงเรียนอื่นเพิ่นจัดนั่นล่ะ ท้ายที่สุดเลาก็ขอขอบคุณทุกทุกคนที่ฟังมาจนจบ ขอบคุณทุกทุกคนที่เฮ็ดให้งานทุกทุกอย่างสำเร็จผ่านไปด้วยดีเสมอ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ
โรงเรียนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของอ้อมมันหยุด หยุดลงที่นี่เท่านั้น อ้อมฮักเจ้าหลายเด้อ ขอบคุณเด้อที่บ่ถิ้มปะกัน ฮักแท้คือพีลาเท่านั้น ฮักมันจริงจริงเด้อล่ะ โรงเรียนธรรมดาแต่ว่าพิเศษสำหรับอ้อม โรงเรียนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของอ้อมมันหยุด หยุดตรงที่นี่เท่านั้น อ้อมฮักเจ้าหลายเด้อ ขอบคุณเด้อที่บ่ถิ้มปะกัน ฮักแท้คือที่นี่เท่านั้น ฮักมันจริงจริงเด้อล่ะ โรงเรียนธรรมดาแต่ว่าพิเศษก็คือเจ้า